สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงรากฐานสำคัญที่ค้ำจุนสังคมของเราเอาไว้ นั่นก็คือกฎหมายอาญา หลายท่านอาจจะรู้สึกว่าคำนี้ฟังดูหนักหน่วง เป็นเรื่องไกลตัว แต่ผมอยากจะชวนทุกท่านมาทำความเข้าใจแก่นแท้ของมันกันอย่างลึกซึ้งว่าทำไมกฎหมายที่ว่าด้วยความผิดและบทลงโทษนี้ ถือเป็นหัวใจของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขในสังคมไทย ลองจินตนาการถึงสังคมที่ไร้กฎเกณฑ์สิครับ คงจะวุ่นวายและเต็มไปด้วยความหวาดระแวง ผู้คนจะทำอะไรก็ได้ตามอำเภอใจ โดยไม่ต้องกังวลถึงผลที่จะตามมา นั่นแหละครับ คือสิ่งที่กฎหมายอาญาเข้ามาทำหน้าที่เพื่อแก้ไข กฎหมายอาญาในประเทศไทยเรานั้น ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเสาหลักที่กำหนดขอบเขตไว้อย่างชัดเจนว่า การกระทำใดบ้างที่ถูกมองว่าเป็นอาชญากรรม เป็นการละเมิดสิทธิ เสรีภาพ หรือเป็นภัยต่อความสงบเรียบร้อย และศีลธรรมอันดีของประชาชน มันไม่ใช่แค่รวบรวมรายการต้องห้าม แต่คือการกลั่นกรองค่านิยมของสังคมออกมาเป็นตัวบทกฎหมายที่ทุกคนต้องยึดถือ เรามาดูกันที่องค์ประกอบสำคัญของกฎหมายอาญา อย่างที่บทความสั้นๆ ได้กล่าวไว้ นั่นคือการกำหนดความผิด และการกำหนดบทลงโทษ การกำหนดความผิดนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากครับ นักนิติศาสตร์ต้องใช้ความพยายามอย่างยิ่ง ในการพิจารณาว่าพฤติกรรมแบบไหน ถึงขั้นที่สังคมจะต้องเข้ามาแทรกแซงด้วยอำนาจรัฐ ตั้งแต่เรื่องความผิดต่อชีวิตและร่างกาย ความผิดต่อทรัพย์สิน ไปจนถึงความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของรัฐ การจะบัญญัติให้การกระทำใดเป็นความผิดได้นั้น ต้องมีเหตุผลรองรับที่หนักแน่นว่า การกระทำนั้นก่อให้เกิดอันตรายต่อสังคม ในระดับที่ไม่อาจปล่อยปละละเลยได้ หากไม่มีการกำหนดความผิดที่ชัดเจน การบังคับใช้กฎหมายก็จะกลายเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจในการกลั่นแกล้งผู้อื่นได้ ดังนั้น ความชัดเจนและความแน่นอนของตัวบทกฎหมายอาญาจึงเป็นหลักประกันสำคัญของสิทธิเสรีภาพของทุกคน ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนให้ความสนใจ นั่นคือ บทลงโทษ บทลงโทษในทางอาญามิได้มีไว้เพียงเพื่อสนองความแค้นส่วนตัวของผู้ที่ถูกกระทำ แต่เป็นมาตรการสุดท้ายที่รัฐนำมาใช้เพื่อแก้ไขและป้องกัน การกำหนดโทษนั้นมีความสลับซับซ้อน และมีหลักการทางกฎหมายรองรับอยู่เบื้องหลัง เราไม่ได้ลงโทษเพียงเพราะอยากให้เจ็บปวด แต่เราลงโทษภายใต้หลักการสำคัญหลายอย่างครับ เช่น หลักความได้สัดส่วน หรือที่เรียกว่า proportionality คือโทษที่กำหนดจะต้องสอดคล้องกับความร้ายแรงของการกระทำผิด และความเสียหายที่เกิดขึ้น หากทำผิดเล็กน้อยแต่ได้รับโทษหนักอึ้ง ก็ย่อมถือว่าไม่เป็นธรรม หลักความแตกต่างระหว่างบุคคล หรือ individualization คือการพิจารณาถึงเหตุจูงใจ ภูมิหลัง หรือความสำนึกผิดของผู้กระทำเพื่อปรับระดับโทษให้เหมาะสมกับแต่ละราย ซึ่งนี่คือเหตุผลที่ศาลต้องใช้ดุลพินิจในการพิพากษา บทลงโทษมีหลายมิติครับ มิติแรกคือการตอบแทนหรือ retribution คือการทำให้ผู้กระทำผิดได้รับผลกรรมตามที่ก่อ มิติที่ สอง คือการยับยั้งหรือป้องปราม หรือ deterrence ซึ่งเราแบ่งเป็น สอง ส่วนคือ การยับยั้งไตร คือการที่คนอื่นเห็นโทษแล้วเกิดความเกรงกลัวไม่กล้าทำตาม และการยับยั้งเฉพาะราย คือการที่ตัวผู้กระทำเองเมื่อได้รับโทษแล้วจะไม่กล้าทำผิดซ้ำอีก มิติที่ สาม คือ การคุ้มครองสังคม หรือ incapacitation คือการแยกผู้กระทำผิดออกจากสังคมชั่วคราว หรือถาวร เพื่อป้องกันไม่ให้เขาก่อเหตุร้ายต่อผู้อื่นได้อีก และมิติสุดท้ายที่สำคัญอย่างยิ่งในสังคมยุคใหม่คือ การฟื้นฟูแก้ไข หรือ rehabilitation คือการมุ่งเน้นให้ผู้กระทำผิดกลับตัวเป็นพลเมืองดี สามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างปกติสุขเมื่อพ้นโทษไปแล้ว การที่กฎหมายอาญาไทยมีการกำหนดโทษที่หลากหลาย และมีกระบวนการพิจารณาที่ซับซ้อนนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของระบบยุติธรรม ในการสร้างความสมดุลที่ละเอียดอ่อน อย่างที่ผมเกริ่นไปในตอนแรก คือระหว่างสิทธิและเสรีภาพส่วนบุคคล กับความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของส่วนรวม หากเราให้เสรีภาพมากเกินไป โดยไม่มีกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด สังคมก็จะตกอยู่ในความโกลาหล แต่หากเราจำกัดสิทธิมากเกินไป โดยใช้อำนาจที่ไม่มีขอบเขต ประชาชนก็จะตกอยู่ในความทุกข์ยาก ภายใต้การปกครองที่กดขี่ ดังนั้น การทำความเข้าใจกฎหมายอาญาจึงเป็นมากกว่าการท่องจำมาตรากฎหมาย มันคือการตระหนักรู้ถึงสิทธิและรับผิดชอบของเราในฐานะพลเมืองไทย เมื่อเราทราบว่าการกระทำใดจะนำไปสู่ผลลัพธ์ร้ายแรง เราก็ย่อมระมัดระวังตนเองในการใช้ชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขับขี่ยานพาหนะ การใช้โซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การจัดการความขัดแย้งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตประจำวัน เพราะทุกการกระทำของเรานั้น หากไปแตะต้องขอบเขตที่กฎหมายอาญากำหนดไว้ มันก็จะกลายเป็นความผิดที่มีโทษทัณฑ์ตามมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ยิ่งไปกว่านั้น ในฐานะผู้รับสาร เราควรจะสนับสนุนและให้ความเคารพต่อกระบวนการยุติธรรมที่ดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายอาญา ไม่ว่าผลการตัดสินจะออกมาเป็นอย่างไร ตราบใดที่กระบวนการนั้นเป็นไปตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้ เราก็ต้องยอมรับในหลักการว่า นี่คือกลไกที่สังคมได้ร่วมกันสร้างขึ้น เพื่อควบคุมพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ การตั้งคำถามกับความยุติธรรมเป็นเรื่องที่ดี แต่การบ่อนทำลายความเชื่อมั่นในระบบกฎหมาย โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร อาจเป็นการเปิดช่องให้เกิดความไม่สงบได้ง่ายขึ้น กฎหมายอาญาจึงเป็นเหมือนเข็มทิศที่ชี้ทางให้สังคมไทยเดินไปในทิศทางที่ถูกต้อง เป็นเครื่องมือที่ช่วยซ่อมแซมความเสียหาย และสร้างความไว้วางใจกลับคืนมาอยู่เสมอ การที่เราทุกคนมีความรู้ความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับกฎหมายอาญา จะช่วยให้เราใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ ปลอดภัย และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการดำรงไว้ซึ่งสังคมที่น่าอยู่ และเป็นธรรมสำหรับคนรุ่นต่อไป สุดท้ายนี้อยากจะย้ำอีกครั้งว่า กฎหมายอาญาไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นผู้พิทักษ์ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ทุกย่างก้าวของเราในแผ่นดินไทยนี้ ปลอดภัย และอยู่ภายใต้หลักการแห่งความยุติธรรมอย่างแท้จริง วันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในประเด็นน่าสนใจครั้งหน้า สวัสดีครับ
ก่อนจะจากกัน สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ขอเชิญชวนทุกท่าน เข้ามากดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์จันทศิษฐ์ทนายความ ตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ รับรองว่าคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราตั้งใจนำมาฝากกันแน่นอนครับ
สำนักงานจันทศิษฐ์ทนายความ ให้ความรู้เรื่องกฎหมาย ให้คำปรึกษาด้านกฎหมาย และรับว่าความทั่วราชอาณาจักร